สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Narin Noy Channel ค่ะ วันนี้เสนอเมนู ผัดผักคะน้าใส่หมูแดงค่ะ ตามมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีหมูเนื้อแดง ผักคะน้า พริกชี้ฟ้าแดง กระเทียม ตำพอหยาบๆนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ใส่พริกกระเทียมลงไปเจียวให้เหลืองหอมค่ะ พอกระเทียมเหลืองได้ที่แล้วเราก็จะใส่หมูเนื้อแดงลงไปค่ะ ผัดให้หมูเนื้อแดงสุกดีค่ะ เราก็จะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ใส่ซอสหอยลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ผงนัวเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ปรุงรสได้ตามใจชอบค่ะ ใส่ผักคะน้าลงไปค่ะ ผัดผักคะน้าใส่หมูแดงก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตักเสิร์ฟนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Narin Noy Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า ที่เข้ามาติดตามรับชม และให้กำลังใจมาโดยตลอด เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ